คนเราทำงานเหนื่อยๆถ้าได้ของกินที่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ก็จะกินได้เยอะและนอนหลับสบายมีแรงสู้ต่อเช้าวันใหม่วันนี้เลยซื้อไส้หมูมาย่างไว้รอเมียถ้าได้กินของแบบนี้คงจะมีแรงนอนหลับสบายหลายคนเจอปัญหาเวลาก่อไฟเตาถ่านแล้วจะก่อไฟติดยากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วอย่าทิ้งเก็บใส่ถ้วยใส่ขวดไว้ก็ได้ขยำกระดาษทิชชู่แล้วจุ่มน้ำมันพืชครึ่งหนึ่งของกระดาษทิชชู่วางไปที่เตาถ่านจุดไฟแล้วค่อยๆเอาถ่านวางทับลงไปใครที่ก่อไฟเตาถ่านยากๆลองใช้วิธีนี้ดูนะครับเวลาลุงโอ๊กจะทำกับข้าวเตาถ่านลุงโอ๊กใช้วิธีนี้ประจำก่อไฟเสร็จก็มาตักไส้หมูที่ต้มไว้ใส่กะละมังร้อนมากครับควันขโมงชงเฉงเลยครับตอนนี้ดูเหมือนไส้หมูจะเยอะมากแต่เวลาย่างไปเขาก็จะหดลงเหลือครึ่งหนึ่งหั่นไส้หมูแบ่งเป็นชิ้นน้อยๆเวลาใส่เครื่องปรุงจะได้เข้าทั่วใส่รสดีลงไปตามด้วยผงชูรสแล้วก็ซอสหอยใส่ซอสหอยไปแล้วตามด้วยซีอิ๊วหวานแล้วก็น้ำตาลใส่น้ำตาลทรายนะน้ำตาลปี๊บไม่มีสูตรหมักไส้หมูของลุงโอ๊กวันนี้ก็สูตรมั่วๆอีกตามเคยครับมือที่เห็นนี้เป็นมือที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยขยี้มันลงไปเลยสะอาดมากน้อยแค่ไหนไม่ต้องสนใจเราทำเองกินเองใช้มือเราเองครับวางตะแกรงใส่เตาแล้วก็คีบไส้หมูย่างไปเลยย่างไฟอ่อนๆก่อนนะครับถ้าไฟแรงเดี๋ยวจะไม่ได้รับประทานถ้าไฟแรงมากก็ตักขี้เถ้าโรยหน้าไฟไส้หมูจะได้ไม่ไหม้ย่างไส้หมูจะต้องเฝ้าอยู่ตลอดเวลาอย่าให้คาดสายตาไม่งั้นเรียบร้อยปิ้นไปปิ้นมากลับไปกลับมาไม่นานไส้หมูก็เหลืองเออเฮอน่ารับประทานอะไรอย่างเช่นนี้สได้เจ็ดเต้ไส้หมูสุกแล้วก็คีบใส่กะละมังเลยครับจะรออะไรครับการทำคลิปแต่ละคลิปมันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะถ่ายกว่าจะตัดต่อเสร็จคลิปนี้ใช้เวลาไปครึ่งวันกว่าจะได้โหลดลง Facebook สู่สายตา เอฟ ซี นี่แค่คลิปสามนาทีนะถ้าคลิปยาวๆกว่านี้จะขนาดไหนแต่ก็ต้องทำนะเพราะว่าการทำคลิปก็ต้องมีผลประโยชน์ถ้าไม่มีผลประโยชน์คงไม่มีใครทำกันหรอกใช่ไหมเหลาคีบไส้หมูออกจากเตาแล้วก็มานั่งหั่นเป็นชิ้นน้อยๆพอดีพอดีคำเวลากินจะได้กินง่ายๆหั่นไปด้วยชิมไปด้วยอร่อยจังเลยหั่นไส้หมูเสร็จก็มาหั่นแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆวางใส่จานไว้ไว้แกล้มกับไส้หมูเสร็จแล้วไส้หมูย่างก็จะน่ากินน่าอร่อยประมาณนี้
ชิมดูก่อน อร่อยไหม กินเลยอร่อยไหม
จะถามบอยสิยังไม่กินเลย
เอา กินดูก่อน เป็นยังไง
ไม่อร่อยเลยมันข้าวนะมันข้าวอ่ะ
คาวไหนดูหน้าดิไหนดูหน้าดิกล้องกล้องดูดิ คาวอ่ะ
ข้าว
คาวใช่ไหม เออคาวมากใช่ไหม <laughs> คาวมากใช่ไหม นี่ เอา จิบก่อนดิจิบแล้วชิมใหม่ จิบแล้วชิมใหม่คาวไหมจะคาวไหมทีนี้ เออ จิบก่อนจิบก่อนโอ้ไม่หวานก็ตอบ เอาลองชิมใหม่ดู เป็นไงทีนี้ อืออือแล้ว
อันนี้ไม่คาว
ไม่คาวแล้วอร่อยแล้วอ่ะ
อร่อยแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยมองกล้องนี้อร่อย
อร่อยแล้วไม่คาว
อร่อยแล้ว
ลูกพี่คาว
เออ อันนี้อร่อยแล้วใช่ไหมโอ้โห
อร่อยแล้ว
เอา โอเค นี่มันต้องมีน้ำแก้คาว
เอาธรรมดานั่ง
โอ้
ตอนเช้าแล้วอร่อยเลย
อืม อร่อยใช่ไหมอร่อยเยี่ยมดิ
อืม อร่อยเยี่ยม ไม่คาวแล้ว